เนี่ยฮะ
ครับ
นี่แหละคุณเอ้ยเพราะว่าความอลังการงานสร้างของเสื้อผ้าที่เหล่านักล่าฝัน True AF สวมใส่ในละครเพลงเรื่องโจโจซังนะฮะแหม่ตระการตาโดนใจ
อืม
ล่าสุดนิตยสารดังอย่างเปรียวครับ เลยคว้าน้องๆนี่ให้มาแต่งองค์ทรงเครื่องกันแบบเต็มยศในชุดกิโมโน และเสื้อผ้าสไตล์ย้อนยุคสั่งตรงมาจากญี่ปุ่น
โอ้โห
นะฮะซึ่งสีสันของละครเพลงเรื่องนี้ก็คือนี่แหละครับเสื้อผ้าด้วยนะครับ หวังว่าจะนำเสนอให้คุณผู้ชมและแฟนคลับได้ชมกันแบบเต็มที่คุณ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาถ่ายแบบนะครับ เรียกเขาว่าโจโจ้ซังนะครับ เป็นแบบว่าถ่ายแบบยุคสมัยนั้นเลย
ก็คือชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่เราใช้แสดงด้วยนะคะ แล้วก็ราคาชุดกิโมโนของวันนี้เนี่ยรวมกันทุกชุดแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ 2 ล้านบาทนะคะ ที่เรานำมาถ่ายกันวันนี้นะคะ แล้วก็จะได้เห็นกันอย่างเต็มๆนะคะ บนเวทีนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามไปดูกันเยอะๆนะคะ
เรียกว่าย้อนยุคกันเต็มที่ แล้วก็เสื้อผ้า ที่เป็นของโบราณเนี่ย มีอยู่เยอะมากค่ะ คือแทบจะไม่มีการตัดใหม่เลยเป็นของดั้งเดิม
ใช่ครับก็จะมีเซนเซซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นจริง ๆ เลยที่รู้เรื่องพวกเสื้อผ้าอย่างละเอียดมาแบบคอยกำกับคอยดูแลรายละเอียดต่างๆ ให้ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องการซ้อมช่วงนี้น้องๆบอกฝึกหนักมากทีเดียวครับแล้วก็ฟิตเต็มที่เพื่อต้องการให้ละครเพลงเรื่องนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
สำหรับการซ้อมของพวกเราก็เข้มข้นมากค่ะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟิตมาก ใช่
ซิทอัพวันละ100
เฮ้ยจ้ะมีการแบบว่าเห็นหนักๆนะคะ จะมีโจโจ้ซังแล้วก็จะมีพิงเกอร์ตันนะคะ ที่ว่าจะต้องต่อบทกันเยอะนิดนึง
อ่ะและในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่อยากตื่นตาตื่นใจกับ The Musical เรื่องโจโจซังก็จองบัตรกันได้เลยนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ส่วนวันแรกของการแสดงนะครับ 9 สิงหาคมครับที่ M Theater หรือว่าโรงละครกรุงเทพฮะ
เขาเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับผมเขาบอกตัวแสดงหลักของหนังเรื่องนี้ก็จะมี4ตัวหลักๆด้วยกัน
อ่ะคุณเล่าสิ ละครนี่สี่ตัว
ครับผมละครเรื่องนี้แล้วเขาจะใน1ตัวเนี่ยเขาจะมีนักแสดงที่เป็น
ฮะ
AF เนี่ยแบ่งกันเป็น2คน
คือวันแล้วเขาเล่นวันเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าคนละวัน
ผมว่าวันเดียวกัน
คุณน่าคิดว่าวันเดียวกันใช่ไหม
ผมว่านะผมคิดว่าเดี๋ยวเอาข้อมูลที่มันชัวร์ๆมาแล้วเดี๋ยวพูดกันอีกทีหนึ่ง
อืม โอเคครับเต้เต้สั่ง
นะครับผม